คลิกฐานข้อมูลเปล่านะคะ ตั้งชื่อไฟล์เนาะ ชื่อฐานข้อมูลของเรา ของครูฐานข้อมูลเรื่องเป็ด ฐานข้อมูลเป็ด เสร็จแล้วนะคะ เลือกโฟลเดอร์ที่เก็บข้อมูลเนาะ ตอนนี้มันเก็บอยู่ที่ Document เราก็เลือกเป็นเก็บไว้ที่ไดดีเนาะไดดี แล้วก็กดตกลงนะคะ แล้วก็กดสร้าง มันมีอยู่แล้วเนาะ เปลี่ยนชื่อใหม่นิดนึง เป็นเป็ด2แล้วก็กดสร้าง คลิกขวาตรง table 1ตรงนี้นะคะ คลิกขวาเสร็จบันทึกตั้งชื่อ ทีนี้เวลาตั้งชื่อนักเรียนต้องตั้งตามใบงานที่2ตั้งชื่อตามใบงานที่2เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ตารางทุกกลุ่มจะมี2ตาราง ให้เอาตารางแรกตารางหลักของเราก่อนเนาะ ของครูก็คือดัก ตั้งชื่อเสร็จ ทีนี้เวลาคลิกขวานักเรียนดู มันจะมีมุมมองออกแบบกับมุมมองแผ่นข้อมูล ถ้าเราจะแก้ไขหรือเซตใดๆนะคะ ให้ไปที่มุมมองออกแบบ แต่ถ้าเราต้องการดูข้อมูลที่เรากรอกแล้วเนาะ มันจะอยู่ในมุมมองแผ่นข้อมูลนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่นักเรียนเปิดมา เวลาที่เปิดเข้ามาในโปรแกรมนะคะ แล้วเห็นแต่ตัวข้อมูล แต่เข้าไปตั้งค่าไม่ได้ นักเรียนก็ต้องคลิกขวาแล้วเข้ามุมมองออกแบบนะ ทีนี้มุมมองออกแบบ ตรงนี้นะคะ ค่า default ของโปรแกรมมันจะตั้ง ID มาให้ ID ที่ล็อกกุญแจ ID ที่ล็อกกุญแจหมายความว่าตรงนี้ให้นักเรียนแก้ไขตามใบงานที่2เนาะ แล้วก็ใส่ชื่อเขตข้อมูลที่เราออกแบบไว้ในกระดาษเนี่ย ที่เราออกแบบไว้แล้ว ให้ลอกตามนี้ลงไปนะคะ เพราะฉะนั้น ID ของเขาคือเราแก้ไขเป็นของเราเนาะ ของครูนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็น ID duck ตัวเล็กตัวใหญ่ตามที่เราออกแบบไว้ได้เลย เขตข้อมูลนะคะ ในโปรแกรมมันจะเป็นภาษาไทยเนาะ เราก็แปลงให้เป็นภาษาไทยนะคะ รหัสสายพันธุ์ ลอกตามใบงานนะคะ ตรงนี้นะ S ให้ดูตัวอย่างตรงนี้ก่อน ก็คือเขตข้อมูลตรงนี้ไล่ตามใบงานที่2ที่เราออกแบบไว้ไล่ตรงไปให้ครบ อันนี้ก็คือไล่ตามใบงาน ชนิดข้อมูลที่เคยส่งให้อยู่ในไลน์ นะคะ แปลจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยเนาะ Auto Number ก็คือตัวเลขอัตโนมัติ Text คือข้อความสั้น Memo ข้อความยาว รูปภาพนะคะ รูปภาพ Attachment ก็คือสิ่งที่แนบมาตัวเลข number เนาะ ส่วนใหญ่จะใช้อยู่แค่นี้นะคะ ลอกตามใบงานเสร็จแล้วนะ ต้อง Copy ภาษาไทยด้านหลังนะคะ Copy ตรงนี้ของแต่ละเขตข้อมูล เอามาใส่ที่ป้ายคำอธิบายด้านล่าง Copy เสร็จแล้วจะเช็คว่าใส่ครบไหม ให้คลิกขวาไปที่มุมมองแผนข้อมูลอันนี้บันทึก ดูหัวตรงนี้เห็นไหมรหัสสายพันธุ์เปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้ว แต่สปีชีส์คำอธิบาย ยังไม่เปลี่ยนแปลว่ายังไม่ได้ใส่เนาะ ก็คลิกขวา มุมมองออกแบบ กลับไป Copy แล้วก็ ใส่ป้ายคำอธิบายให้เรียบร้อย คลิกขวาบันทึก คลิกขวามุมมองแผนข้อมูลดูครบหรือยังตามที่เราออกแบบไว้ อันนี้พอสมมุติว่าตารางที่1กรอกเสร็จครบทุกอันแล้วนะคะ ของครูมี5เขตข้อมูลพอกรอกครบแล้ว ก็บันทึกแล้วก็ปิดไป ทีนี้การที่จะสร้างตารางที่2นะคะ คลิกที่สร้าง คลิกที่สร้างแล้วก็เลือกตารางนะคะ ให้คลิกขวาแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะ บันทึกตั้งชื่อตารางให้เรียบร้อย ชื่อไทย ตั้งเรียบร้อยก็คลิกขวาเหมือนเดิมนะคะ ไปที่มุมมองออกแบบใส่ชื่อเขตข้อมูล ID ตรงนี้ให้แก้เป็นของตัวเองเนาะ ด้านล่างก็กรอกให้เรียบร้อย งานใครหายก็ นั่นไป แล้ว ใส่ป้ายคำอธิบายเรียบร้อย คลิกขวาบันทึก คลิกขวามุมมองแผนข้อมูลนะคะ เช็คหัวตารางว่าเป็นภาษาไทยหรือยังเนาะ อันนี้คือเรียบร้อยในส่วนของตารางนะคะ ในส่วนของตารางก็คือมีแค่นี้นะ